โอ้ย มีแต่มีแต่ทุเรียนแม่นบ่ข้างทางมีแต่ทุเรียน
วิ่งข้างกับเนี่ย หลักเรียน
ทุเรียนค่ะทุเรียน ทุเรียน ภูเขาไฟ
นี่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 รถคันนั้นมันฝ้าวมันอันซื้อว่ะทุเรียน
โอ้โห มีหน้ามันแซงเฮามันฝ่ามาสื่อทุเรียน้
โว ย
นี่ป่าทุเรียน
ไม่ได้เข้ากันแนมก็เอาวะ
เออแนมเอาแนมก็เอามีแต่ปลาทุเรียนเลยนี่ มีแต่ปลาทุเรียน นี่ก็ทุเรียนข้างทาง ทุเรียนข้างทาง
เราจะมากินอยู่
นี่ไง
ไหไหไห
ใช่ไหมข้างหน้า
จะมากินวัด
โอ้ยน่าน่าจะเป็นซ้ำตะล่มนะน่ะ
ฟัง
โอ้ข่อยหูอยู
เรียนไง
่
เออ
มากินวัดซ้ำแสงอยู่
เขาว่าข่อยก็ถามมาเลี้ยวหม้องเก่าไปหม้องเก่าบ
โอ้ยแมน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 ซ้ำตะล่ม่ หอดซ้ำตะล่มแล
มาที่นี่แล้วก็ได้กิน
้ว อุ้ยดงทุเรียนเด้อบัดนี้
ห้าข้างใน
ให้กินน้ำแน่เออพุ่นเดพุ่นเดทุเรียนยักษ์ซ้ำตะล่ม
ไปยูเทิร์นอีก ยูเทิร์นอยู่พูนน่ะ
ไป
เพื่อใจเรียกว่า
เอ้ยสะอ่อน เป็นคนกันตะลักแต่บ่มีเงินซื้อทุเรียน <laughs>
พูน
ไว้กลัวก็แน่นอน
ไป
นั่นกลัวบกบนั่น
บอก
เข้ามาเข้ามา
นี่ต้น สวนสวนไอ้บุ้งนี่สวนไอ้บุ้ง เกิดขายหรือขาย
สวนยามัน
สวนทุเรียน
สวนยาง
ที่ว่าสวนมัน
ไม่บ่แม่นสวนหยังล่าง เออ
ล้านล้านล้าน
เออร้าน
ร้านต้นไม้
เขามีเขามีสวนของเขาเขาเอาออกมาขายมันบ่บอก
ไปรับมาคือกัน
ซับตะล่มนี่
รับรับรับต้นมันมาขาย
รับสมัครลูกเขยซ้ำตะล่มเด้อ
สองอัตราว่าซั่น
บ่หกเจ็ดอัตราทั้งหลังมีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลย
หกเจ็ดอัตราวะ
สิพามาหาผู้บ่าวซ้ำตะล่ม
ในรถ
สาวสายเจริญมาหาผู้บ่าวซ้ำตะล่ม
อ๋อแล้วจอด บ่แล้วจอดซื้อหยัง
บ่ซื้ออีหยังบ่
ซื้อบอกว่าไปฝากเมีย
มันบ่เข้าสวนบ่ ยังสิไปซื้ออยู่หั่น
แม่บอกกูสิของมา
โอ้เราจะเข้าซัมตะลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มาดอกเบิ่งส่งไปเลยเด้
แล้ว
เขาสิ
น่ะ
เนี่ย
ปิดร้าน
ว่ามาจังไดบ่เวียมันก็อยากเข้าตัว
ไว้ไปแล้วแล้วจอดถามเล็กน้อยมั้งว่าหั่น
สวนทุเรียน
สิไปบ่สิว่า
เออแล้วบ่มาดอกไปแล้วพุ่น
แม่มึงบอกว่ามันถึงไม่อยากเสียเงิน
แล้วสิว่ามันค่ำแล้วบัดนี้
มึงสิถาม
สิฝ่าไปซ้ายลูกเมียกับบ่มี โอ้ยบ่แม่น ลูกลูกน้อยกับบ่มีฮอดแล้วฮอดแล้วดงทุเรียนอยู่นี่เด้อ
พูดได้ไงอ่ะ
นี่ไง บ้านซำตะลม นี่อย่างเนี่ยปลูก โอ้ย ดินเขาคืองามแต่ว่า นี่สวนอิงท่านตรงไป
เออเธอฉันเห็นรถเธออยู่อยู่ร้านน่ะ ใช่ไหม
บ่แม่นไอ้บุ้มอยู่แถวนี่บอก
พูดอยู่ข้างใน
บอก
โอ้มันรอขายอีกนิสัยรอขายอยู่
บ้านสวน
ที่บอกเฮ็ดขาย
วินกับโอ้ย
โอ้ย ขายเบิดสุอยางหลาย
มีแต่ทุเรียนมีแต่ทุเรียนแถวนี้
ขายมาสุยา
บอกพิษบักฮุ้งมาไว้ให้ตำแน่
ขายว่า ขายว่าพี่ปุ๋มเมื่อไหร่จำ
อยากได้บักฮุงภูเขาไฟ
ร้อยแปด
อุ้ยร้อยแปดสิบหา
กลัวแล้ว ตาลุก
เขาบอกให้เกี่ยวหญ้าน้ำบ่หือ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออ อยากได้หญ้าภูเขาไฟเด้
โอ้ยได้
เนาะเขาป้าเขาดูให้เกี่ยวหญ้าน้ำบ่
มาหาผู้บ่าวภูเขาไฟก่อน
โอ้ เละ สมัยมาได้งับ
พาผู้สาวมาหาผู้บ่าวภูเขาไฟ เนี่ย ปลูกทั้งยางปลูกทั้งทุเรียน
บอกพี่ล่ะหาให้แม่มันน้ำเด้อสองอัตรา
ใส่สวนแม่ปลียาดิบ่ฮะ
เขาสิว่า แม่เตะทิ้งเขาสิว่า
แม่ปียาบ่
เอา เอาให้แม่มันน้ำสองอัตรา
อิงทานอิงทาน
บ่
สวนอิงทาน อุ้ยทุเรียนใหญ่
โอเคทีเดียวเห็นว่าก็ใส่ประโยชน์ได้อยู่
โอ้ยกินทุเรียน
ทุเรียนใหญ่มีทุกหม่องเลยเว้ยผู้ใดก็มีสวนทุเรียนเนาะ
ใช่เหรอเธอ
เอาไปหดน้ำปลูกทุเรียนนั่นก็ได้หรอ
ขี่เข้าไปอีก
แม่แม่ประโยชน์หลายกว่าลูกอยู่เด้อเฮ็ดเวียกจนวิ่งพุ่นเด้อ
เออ
นี่ไงสวนอิงทาน
เอ๊ะ
มีประโยชน์อยู่เห็นว่ากัน
หืม ใส่
อุ้ยทุเรียน
มีไป
ไปไหน
ลงไปลงไป
แม่นบ่
ตรงวะ
แม่นบ่
ไปล่ะไปล่ะน้อย
แม่นบ่
แล้วได้ปีกายเขา
ไปเมื่อ
เลี้ยวเข้าไปดี
บ่ฮู้เด้
เข้าไปเข้าไปอ่ะบอกเลิก
แม่นภา
แล้วก็
แล้วก็หาบ่เห็น
โอ้ย ถึงรางวัลที่หนึ่งพามากินกันเด้อ
นี่เด้นี่เด้สวนอีหยังเบิ่งก่อน นี่ไง
นี่พา
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยทุเรียนหลายแฮง
อ๋อบอกทุเรียนห่วยห่วยว่ะ
อืม
โอ้ยมันจะเป็นลม
มีแต่ทุเรียน <laughs> มีแต่ทุเรียน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยหนูจะเป็นลม
ใช่ละน้อย
อ่ะอุ้ยบักเงาะ
โอ้ย
บักเงาะนี่เบิ่งเบิ่งก่อนมันแม่นบ่
ก็สิตรงไปพุละ
นี่เด้
กินอยู่กลางทางเลยว่า
นี่มี
มณีรัตน์
สวนมันนี่นะ
มณีรัตน์สีสัน
โมเมนต์มาก
ว่าแม่นเขาเคยมาบ่บ่นี่
เออ
ข้างทาง
มองกันนอกมาเรามาถ่ายรูปซื่อๆนั่นละ
เออ เขาบ่ให้เข้านั่น
เออ
เออ
เออมันเบิดมันบ่มีบัก
ดูไป
เขาบ่มีอิง
เงาะ
มามากินไอศครีม
ท่านวะ
<laughs> มาจอด
เออ
นี่ โอ้ฮามานี่สามพี่น้องบ่นี่นี่
มากินอันนี้ยังอ่ะโตเกียวฮะ
เออเออเออ
ขนมโต
อันนั้นละ
<laughs> แค่ที่สิได้กินอีหยังเนาะ
มาปลาบักเงาะกินขนมโตเกียว
สวนอันน่ะจอดจอดถามที่ล่ะนะจอดถามได้หน่อย
ขี้ลายโพดโพดเด้อเนาะ
เลย
มันจะมาติดทาง
หรือว่า มันก็บ่ถามแบบมันอยู่หม่องใด
โอ้ยมันหยางมันหลวงมันอยู่นี่
นั่นเด้นั่นเด้มันเป็นอิงท่านบ่ล่ะ
ก็ขี่ตรงไปตรงไป
บ่หม่องอิงท่าน
ตรงไปเรื่อยๆนั่นล่ะมันมีป้ายอยู่ดอก
บ่อิงท่านมันก็น่าสิมีคนนะเอ้า สวนนี้เด้อิงท่านตรงไปอีกเจ็ดร้อยเมตร
นี่ โอ้เจ็ดร้อยเมตร้
โอ
เขาว่าตรงไปมันต้องตรง
เกือบกิโล
เนี่ย อาสปอนเซอร์พามากินทุเรียนเลย
เอ้ย มีแต่ต้นทุเรียนนะครับ
สิบไหนเนาะกระเป๋าหัว
สิบหกสิบหก นาฬิกาสี่นาที
นั่นเด้ต้นไม้หลายๆโอ้ยรถหลายๆนั่นแม่น
ไปหรือเปล่า
อืม
พูดนะรถได้หลาย
โอ้
พูดรถหลายๆพูด
ใส่เนาะ
โอ้ผู้บ่าว
เรียน
รถเยอะๆใช่เลย
สาวทั้งพี่เด้อนี่
นี่ไงสวนนี้ไงที่เรามา
นี่สามพี่น้องที่เขามาหาปีนั่นน่ะ
ไปอีกแล้ว
โอ้
โอ้ยมองนี่
โอ้ยบังเงาะบังเงาะ
เป็นเด็กน้อยอยู่นี่
นี่เด็กงาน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 บังเงาะนี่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 ญาติแม่นอิงท่านอยู่ นี่
ลูกสอน
นั่นเด้ เงาะแดงแห้งมัน
ลียาตัวนี้
เนี่ย
สวนแม่ปลียาพูน
แม่พี่ยา
โอ้เจ็ดร้อยเมตร <laughs> นี่นี่นี่อิงท่านอิงท่าน
ไปอีกเจ็ดร้อยเมตร มันหองก็มาได้สามร้อยสี่ร้อยเมตรหนึ่ง
นี่เด็กอิงท่านนี่
เฮ้
นี่นี่อิงท่าน
สวนนี่เด้
สวนมันก็สิจอดกระทันหันได้ว่าเด็กหน่อยมันก็ใส่ท้ายก็
ใส่ล่ะผ้า
อัด
ตรง
น่ะนะ
เย้
พูนพูนพานมาแล้วไปมันอยู่หุ่น
ไป
โอ้โหยเรา
กลับรถดิ
ไกลมาก
บุญว่าเป็นเด็กหน่อยซ้ำเนี่ย
เอา
มันจอดจอดเลยจืดกันเลย
เอ้ยถึงแล้ว
หิวน้ำอ่ะคุณแม่
มาถึงสวนมะเงาะแต่เข้าไม่ได้
พ่อไปสวนน้ำเลยมาตอนนี้อยากกินน้ำ
สวย <laughs> อีเนยอีเนย อีเนย
เลย
มาถึงสวนมะเงาะแล้วนะ แต่ว่าเข้าสวนมะเงาะไม่ได้ <laughs> กินเคฟแทน
โตเกียว
ว้าว ก่อพิษตลอด อันอยากกินเงาะอันว่าพิษ
ท่าขวาง
แนวแนวได้กินโตเกียว
สามร้อย
<laughs> สามร้อยปีนั้น
สามร้อย
สูมายืนตรงนี้แน่นี่ เออ
แม่ปู